สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับ ฟุกรีวิวมวยปล้ำนะครับ วันนี้ผมมาต่อกับรหัสที่ 244 นะครับ ไม่ใช่ไหม244 ครับ จนถึง 515 ครับ ต้องบอกกันว่าผมมีไม่ครบนะ ขาดอีกเยอะเลยเป็น หลักร้อยชุดนะครับ เป็นหลักร้อยร้อยชุดที่ยังไม่มีนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่เป็น Royal Rumble ครับ เป็นของนอกครับ ของบริษัทซันเจ เป็น VCD ครับ ปี 2001 นะครับ ด้านในเป็นไงนะ อันนี้เป็นผมเอา Hell in a Cell มาใส่ครับ นี่ มีแค่แผ่น หนึ่ง กับแผ่นที่ 3 นะครับ แล้วก็มี Royal Rumble ครับ ปี 2002 แต่ว่าอันเนี้ยสะดุดคู่ Royal Rumble ครับ ตอนที่วาวีนัสออกมาพอดีอะ คนที่ประมาณสัก10 20 กว่านี่แหละ ประมาณ12 13หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แล้วก็ Fanatic Series ครับ เป็นตัวแผ่นเดียวนะครับ สติกเกอร์ PGM นี่ครับ อันนี้เป็นรหัส 244 ครับ เป็นรอออสตินเท็กซัสกับน็อกวิลนะครับ เป็นช่วงประมาณ 2003 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ตัวนี้เป็น SmackDown หน้าปกมาจากทำคล้ายๆกับพวกเกม SmackDown Shut Your Mouth ครับ ที่ตอนนั้นกำลังเป็น ที่นิยมของ PlayStation 2 นะครับ ปล้ำที่โอคลาโฮมากับฟลอริดา ต่อด้วยที่ WrestleMania ครับ ครั้งที่ 17 เอ้ย ครั้งที่ 19 ผมมีแค่ part เดียวนะ คือผมเคยมีแล้วแต่ว่าขายไปแล้ว ขายไปนานแล้วนะครับ มี part เดียวก็คือ มีถึงแมตช์ไอเนี่ย Booker T เจอกับ Triple H แล้วก็จบ ยังไม่ถึงคู่ The Rock เจอ Stone Cold นะครับ ต้องเป็นชุดที่ 2แล้วก็ Backlash ครับ 2003 โกลเบิร์กเจอ The Rock อันนี้แนะนำครับ เป็นการ เจอกันระหว่างไงเนี่ย Triple H อะ แข่งงัดข้อกับสกอตสไตเนอร์ เอ้ย แข่งเบงกล้าม แข่งเบงกล้ามกับสกอตสไตเนอร์ ในศึก Raw นะครับ เนี่ย ในศึกเนี้ยปล้ำที่ฟีนิกซ์ครับ แล้ว Triple H ก็ขี้โกงโดยการ จ้างกรรมการมาให้ตัวเองชนะประมาณนี้ครับ แนะนำนะสำหรับศึก Raw นะครับ เห็นไหมอันนี้นะ แล้วก็ มีสองชุดครับ SmackDown ปล้ำที่ทิงลี่โคลิเซียมกับอันบูอะไรนี่แหละครับเป็นช่วงประมาณปี 2003 นะ รหัส 253 ครับอันนี้สติกเกอร์มีเดียเนี่ย ไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยครับมันบังรหัสอยู่แต่ว่า ผมมีอีกชุดหนึ่งครับ3ชุดเอ้ย2ชุด นะครับศึก Raw ครับปล้ำที่มอเฮแกนซันอารีนาครับ รหัส 254 แล้วก็ ต่อด้วยตัวนี้ครับ เป็น Raw ครับปล้ำที่โปรวิเดนซ์ เนี่ยหน้าปกมัน จริงๆปกนี้ผมชอบนะรหัส W256 เฮอริเคนเจฟฮาร์ดี้ดีโลบาวสไปดัตลี่ ก็ผมขอรวบๆเลยนะอันนี้เป็น SmackDown ครับที่ให้ดูไปเมื่อวานอะ257แล้วก็ศึก Raw ครับ258แล้วก็นี่ครับ W259 Raw เอ้ย SmackDown ครับปล้ำที่เซนเทเนียล เอ้ย Continental Airlines Arena Pepsi Arena Albany New York นะครับ จะเห็นว่าปกพวกเนี้ย เขาจะทำเป็นแบบ นักมวยปล้ำกำลังเล่นงานอยู่แล้วก็เอารูปนักมวยปล้ำมายืนตรงนี้อันนี้ก็เหมือนกันนักมวยปล้ำกำลังเล่นงานคู่ต่อสู้อยู่แล้วก็เอา นักมวยปล้ำคนเนี้ยร็อบแวนแดมมายืนอีกมายืนอะ ปกนี้ก็ทำ มีเทสเล่นงานอยู่แล้วก็มีเทสยืนอยู่นี้ ต่อไปเป็นศึกใหญ่ครับ Bad Blood ครับปี 2003 โกเบิร์กเริ่มเข้ามาแล้วนะครับตอนนั้น ก็ข้ามมาเป็น ไม่ได้ข้ามดิเรียกต่อจากมาแกะครับต่อจากอันมาแกะ อันนี้รหัส W261 นะครับรวมฮิตชอนไมเคิล The From the What เป็นกึ่งสารคดีกึ่งแมตช์ครับเอาแมตช์มาให้ดูแต่ว่าเป็นแบบแมตช์ไฮไลท์ตัดมาให้ดูครับสั้นๆจะไม่ใช่แมตช์เต็มนะ จะพูดด้วยแล้วก็มีไฮไลท์ด้วยอะไฮไลท์แมตช์ ตัวนี้เป็น Raw ครับลองไอแลนด์นิวยอร์ก 2003 อันนี้ 269 Raw ครับปล้ำที่เซนต์หลุยส์กับซัคราเมนโตนะครับ นี่ครับ W274 ที่ให้ดูเมื่อวานครับ ปล้ำที่ริชมอนด์กับแอตแลนตาเป็นปกอีกปกหนึ่งที่ผมชอบมาก เป็นช่วงประมาณ Royal Rumble หรือเปล่าไม่แน่ใจ Royal Rumble 2003 ครับ ประมาณนี้ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ W277 Allstate Arena เป็น SmackDown นะ แล้วก็ Folk อะไรเนี่ย Norfolk Scope Arena นะครับ แล้วก็อันเนี้ย หน้าปกมันมาจาก Raw อันหนึ่งครับ เป็น Raw ที่แข่งเบ่งกล้ามกันอะ ที่เนี่ยที่ผมบอกไปเมื่อกี้ Raw ที่หน้าปกเคนอะ มีการแข่งเบ่งกล้ามกันนะครับ เนี่ยสำหรับอันเนี้ยนะ279แล้วก็มีอันเนี้ยครับ SmackDown ครับ หน้าปกมันเขียนว่า Gayford นะ Entertainment Center แต่จริงๆสนามที่ปล้ำคือ Gaylord วิดีโอสแควร์เขาพิมพ์ผิดนะครับ เป็น Gayford แล้วก็ Nashville Tennessee อีกเยอะเลยครับ ผมจะพยายามเร่งๆนะศึก Raw ครับ Halifax Nova Scotia อะไรเนี่ย เป็นภาพมาจาก WCW นะครับ เป็นช่วง 2003 รหัสมันต่อกันเลยนะ 280 281 แล้วนี่ก็ 283 ครับ เป็นแผ่นเช่าครับ ปล้ำที่อันนี้สนุกนะแนะนำ Live from Philadelphia นะครับ แล้วก็รวมฮิต อันนี้เป็นแบบนักมวยปล้ำแบบ คล้ายๆว่าเลียนแบบ Booker T เลียนแบบพวก Cactus Jack อะ เป็นรวมฮิต นะครับ ตลกตลกของ WWF นักมวยปล้ำที่แบบ อย่างเช่นแวนเวเดอร์ก็เอามินิบิ๊กแวนเวเดอร์มา มินิแคคตัสแจ็คอะไรประมาณนี้ครับ แมตช์สนุกสนุกอะเป็นแมตช์คนแคะปล้ำอะครับประมาณนี้ คนตัวเล็กๆปล้ำอะครับ โดยการเลียนแบบนักมวยปล้ำที่แบบ อันนั้นอะ ที่เป็นตัวจริงอะ จ้างมาเล่นอะไรประมาณนี้ครับ Summer Slam ครับ 287 แล้วก็ 292 Raw ครับ ปล้ำที่ซานดิเอโกแคลิฟอร์เนีย SmackDown ครับ ปล้ำที่เพนซาโคลาครับ 293 ผมพยายามจะเร่งนะ อันนี้เป็น นี่ครับ อันนี้แนะนำนะ เวทีพังครับ เป็นการเจอกันระหว่างบร็อกเลสเนอร์เจอกับบิ๊กโชว์ปั๊ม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 กันไปเงี้ย เวทีแบบพังอ่ะ ดีนะที่เป็นคู่สุดท้าย คู่สุดท้ายของศึก SmackDown ครับ ออร์แลนโด ฟลอริดา 294 แล้วก็ 295 นี่ 296 ดิ Unforgiven ครับ 2003 Unforgiven 2003 นะ แล้วก็มีนี่ 298 SmackDown ครับ แล้วก็ 299 เป็น No Mercy ครับ 2003 มีแมตช์ Biker Chain Match อะ บล็อกเลสเนอร์เจออันเดอร์เกอร์ แล้วก็อันนี้แนะนำใครยังไม่มีอ่ะแล้วถ้าเจอรีบออกมานะครับ เพราะว่าเป็นการถอดหน้ากากครั้งแรกของเคน เพราะว่าตอนนั้นอ่ะเคนพยายามจะเปลี่ยน character ก็เลยแบบยอมสู้กับ Triple H แบบเดิมพันถอดหน้ากาก ตอนนั้นเคนคงอยากจะถอดหน้ากากแล้วแหละ คง WWE คงมีบทให้เคนถอดหน้ากาก ก็เลยต้องให้ยอมแพ้ไปอ่ะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ผมขอพักก่อน